เมื่อการเรียนหมอทำร้ายเราพามาดูเคสจริงนะคะ เป็นหมอฟางของเรานั่นเอง พอเริ่มเข้ามหาลัยก็ยังอยู่ในวัยที่แบบสดชื่นสดใสอยู่ ถ้าเรียกว่าความเครียดน่ะก็มี แต่เนื่องจากเราก็มีเพื่อนฝูงเยอะในช่วงนี้ใช่ไหมคะ พอเริ่มจบปุ๊บก็จะกลายเป็นแบบนี้ เป็นหมอใหม่ไฟแรงนะคะ แต่งตัวแต่งหน้าสดใสอยู่ตลอดเวลาอะแต่ว่าชีวิตที่แท้จริงเริ่มต้นขึ้นหลังจากนี้ค่ะ เมื่อหมอฟางไปเรียนต่อหมอเฉพาะทางเป็นอย่างนี้ค่ะ จากคนนี้กลายร่างมาเป็นคนนี้และสภาพหลังจบหมอเฉพาะทางนะคะก็กลายเป็นแบบนี้เลยค่ะ เบ้าตาเนี้ยมาเต็มๆเลยนะคะในช่วงที่เรียนเนี่ยก็จะมีหลายปัจจัยที่ทำให้ร่างกายเราดูโทรมได้นะคะไม่ว่าจะเป็น 1 ความเครียด ความเครียดนี้มาแน่ๆอยู่แล้วนะคะ ยิ่งเรียนต่อเฉพาะทางสูงขึ้นความรับผิดชอบก็มากขึ้นเคสก็ยากขึ้นนะคะ2ก็คือพักผ่อนไม่เพียงพอได้พักผ่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะต้องแบบผ่าตัดเคสด่วน หาเวลานอนไม่ได้อยู่แล้วนะไหนจะอีกเรื่องต้องทำวิทยานิพนธ์ต้องทำวิจัยต้องทำงานต้องสอบ6โมงต้องไปราวคนไข้ราวคนไข้เสร็จถึงจะไปตรวจ OPD ได้ถึงจะไปเข้าห้องผ่าตัดหรือว่าทำงานอย่างอื่นได้นะก็ไม่ค่อยมีเวลาได้ดูแลตัวเองแน่นอนอยู่แล้ว สกินแคร์เนี่ยลืมไปได้เลย แล้วผลหลังที่จบมาก็เลยเป็นแบบนี้ไงค่ะ ขอบตาเนี่ยลึกคล้ำนะคะ โบไปครึ่งหน้าแล้วนะ นอกจากนี้ยังในเรื่องของความหย่อนคล้อยแล้วในปัจจุบันเนี่ยที่หมอฟางสามารถมีเวลามากขึ้น ก็ทำให้ดูแลตัวเองได้มากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าหมอฟางทำหัตถการอะไรมาบ้างค่ะ บริเวณที่เห็นและเด่นที่สุดที่ทำให้เราเนี่ยดูโทรมก็คือบริเวณใต้ตานั่นเอง หมอฟางก็เลยจัดการเติมสารเติมเต็มให้บริเวณ mid face หรือว่าใต้ตานะคะ ซึ่งจะช่วยพยุงโครงสร้างแถวนี้ก็จะทำให้ตาเนี่ยดูดีขึ้นของหมอฟางจริงๆเป็นคนที่โครงหน้าเล็กแต่เขาจะมีความหย่อนคล้อยแล้วก็มี fat อยู่บ้างนะคะ ก็จะเน้นไปในเรื่องพวกกลุ่มเครื่องยกกระชับนะคะ ตอนนี้ก็ดูแล maintain นะคะ พยายามทำเครื่องยกกระชับอยู่ตลอดเพราะว่าอายุเนี่ยเริ่มแบบใกล้จะ 40 ปีแล้วนะคะ ดังนั้นถ้าใครเนี่ยไม่อยากให้ตัวเองเนี่ยแก่ตุบลงไป ก็เริ่มดูแลตัวเองได้ตั้งแต่ตอนนี้นะคะ จะได้ช่วยลดค่าใช้จ่ายในอนาคตด้วยค่ะ